สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมบอล hongjor เรื่องหลอน และที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้ นั่นก็คือ pod cast hongjor นั่นเอง วันนี้จะมาบอกว่าเรื่องราวที่ได้ฟังกันจะไปถึง อี พี ที่สิบหก แล้วผมก็จำเป็นต้องไปอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไปแบบช่องไม่ได้ปลิวนะครับ ช่องยังอยู่ มีงานเก่าของลูกค้าที่ผมทำทิ้งไว้มันเป็นสัญญา ต้องกลับไปสะสางให้มันเสร็จซะไม่งั้นไม่งั้นเป็นเรื่องแน่ ผมเคยเกริ่นเรื่องนี้ครับไว้ในคลิปหนึ่งคลิปที่มีชื่อว่ากลับมาแล้วถ้าใครยังไม่เข้าใจว่าหายไปไหนลองไปฟังคลิปนั้นดูได้ แต่การไปทำงานตรงนี้มันไม่ได้หายไปไหนผมอาจจะทำคลิปในแต่ละวันว่าไปทำอะไรมาบ้างอาจจะลงในตรงของสมาชิกก็แล้วกัน ถ้าถามว่าทำไมไม่เอาลงข้างนอกไปเลยให้คนอื่นเขาเห็นด้วยว่าไปทำอะไรความเป็นจริงก็ทำแบบนั้นได้แต่ช่องมันจะสเปะสปะไปหน่อย อยู่ๆถ่ายตัวเองกินข้าวอย่างเงี้ยใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เกี่ยวอะไรกับการเล่าเลยคนที่เขาเข้ามาฟังในช่องเอ๊ะช่องนี้มันอะไรวะเออแนวเที่ยวเหรอแนวไปเรื่อยเหรอมันก็จะดูไม่เหมาะสมก็เลยจับยัดเข้าไปในสมาชิก การเป็นสมาชิกไม่ได้ยากครับหนึ่ง คุณต้องใจบุญก่อน สองไม่คาดหวังเออเนื่องจากเป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิกมันไม่มีความแตกต่างกัน แค่นั้นเอง เรื่องราววันนี้เป็นคดีที่โหดแล้วก็สยองพอสมควรผมเองก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นปกติเวลาเด็กหายคนหายคุณผู้ฟังก็น่าจะคิดว่าเด็กอยู่ในโรงพยาบาลเด็กกำลังวิ่งเล่นอยู่แล้วอยู่ๆมีคนมาลักพาตัวไปเออนู่นนี่น่าจะประมาณนี้ แต่เคสนี้มันแปลกเด็กอยู่ในท้องมาเอาออกไปได้ เรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึงนี้อยู่ที่สกิดมอลล์ เป็นชุมชนเล็กๆอยู่ที่มิสซูรี สหรัฐอเมริกา เท่าที่ผมหาข้อมูลได้คร่าวๆนิดหน่อย น่าจะเป็นเหมือนชานเมืองประมาณนั้นนะนะ ประชากรตรงจุดนั้นก็ไม่ได้เยอะ เห็นบอกมาว่ามีไม่ถึงห้าร้อยคน ชุมชนแห่งนี้แหละที่เราจะไปว่ากัน ก็จะมีฟาร์มสุนัขขึ้นชื่ออยู่ฟาร์มหนึ่ง ชื่อว่า Happy Heaven Farm เขาจะเจาะจงไปที่สุนัขพันธุ์ Rat Terrier ครับ ผมเองก็ไม่รู้นะครับ เพิ่งที่จะมาเคยได้ยินเหมือนกัน เอาเป็นว่าน้องหมาไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอก ไอ้ที่สำคัญคือเจ้าของนู่น เจ้าของฟาร์มสุนัขที่ว่าเขาเป็นสองผัวเมีย อายุยังน้อยเลย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีได้ เขาเรียนมหาลัยรุ่นเดียวกันครับ ที่เดียวกันด้วย จบมาก็สานฝันแต่งงานกัน ผู้หญิงเธอมีชื่อว่าบ๊อบบี้โจ ส่วนฝ่ายชายชื่อว่าแซป เรื่องของเรื่องที่จะเล่าให้ฟังมันเป็นแบบนี้ครับ ในเมื่อทั้งคู่มีฟาร์มน้องหมาเป็นของตัวเอง ก็ ก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจ มันไม่ได้เหมือนกับปัจจุบันนี้นะครับ ที่มี TikTok มี Facebook ที่จะสามารถโปรโมทกันได้ง่ายๆ ณ ตอนนั้นพศสี่สิบเจ็ด สิ่งที่ทำได้ก็จะเป็นพวกฟอรัมต่างๆ เป็นเหมือนดังกระทู้ตั้งคำถามตอบกันไปมา ถ้าอยากจะมองให้เห็นภาพก็ต้องนึกถึงพันทิป อารมณ์มันจะแบบนั้นเลย บ๊อบบี้โจคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มผู้หญิงเนี่ย เธอตั้งท้องได้แปดเดือน กำหนดคลอดเห็นข่าวบอกว่าประมาณเดือนมกรา แต่ทุกอย่างมันดันจบมันดันพังไปซะก่อน ก่อนหน้าที่จะคลอดเดือนหนึ่ง มันตรงกับวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอรู้จัก ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะรู้จักจากการประกวดสุนัขที่หนึ่ง ก็มีโอกาสพบเจอกันในงาน ทำความรู้จักกัน บ๊อบบี้โจก็อาจจะโปรโมตตัวเองว่าเธอทำธุรกิจอะไร เธอมีฟาร์มสุนัขนะ ติดต่อเธอได้ อาจจะมีการนัดเจอแยกบ้างไม่กี่ครั้ง แต่ทุกครั้งมันก็จะเป็นการรวมกลุ่มกันของคนรักสุนัข มีการถ่ายรูปเป็นหมู่คณะ ก็มีการรู้กันพอคร่าวๆว่าหน้าตาเธอเป็นแบบนี้ ชอบสุนัขพันธุ์เดียวกัน กินไส้อั่วเผ็ดน้อยเหมือนกัน ผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยรู้จักชื่อเธอ แต่ชื่อในฟอรัมเป็นชื่อนามแฝง มันเขียนไว้ว่าดารินเฟชเชอร์ ดารินเขาก็ถือว่าเป็นลูกค้าคนหนึ่งครับ เพราะว่าเขามีการติดต่อถามซื้อน้องหมาพันธุ์นี้ พันธุ์แรทเทเรียนี่แหละ ติดต่อกับเจ้าของฟาร์มโดยตรงเลย แต่ไม่สามารถไปรับที่ฟาร์มได้ ดารินบอกว่ามันไกลบ้านเธอเหลือเกิน ให้บ๊อบบี้อุ้มหมามาที่บ้านแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเธอจะมารับที่บ้านของบ๊อบบี้เอง มันจะใกล้กว่า ตามวันเวลาที่ระบุไว้ตรงกับวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คุยกันวันที่ สิบห้า นัดรับกันวันที่ สิบหก ก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง บ๊อบบี้โจเขาเป็นเจ้าของฟาร์ม ก็มีเบอร์ติดต่อที่ทิ้งไว้อยู่แล้ว ใครที่เห็นสามารถโทรติดต่อเธอได้ตลอด มันไม่ใช่เรื่องแปลก ดาวรินก็เอาเบอร์จากตรงนั้นแหละ โทรหานัดหมายกันอีกทีหนึ่ง การขับรถแล้วหลงมาไม่ถูกอะไรก็ว่าไป งั้นก็ตามนี้แล้วกัน จะต่อเรื่องราคาก็คุยกันพรุ่งนี้ คุยจบก็บาย เจอกัน ข้ามไปอีกวันหนึ่งวันที่สิบหก บ๊อบบี้โจบังเอิญเธออยู่บ้านคนเดียวแซฟคนเป็นสามีเขาออกไปข้างนอกแล้วเวลาเขาออกไปทีหนึ่งเขาหายไปทั้งวันเลยเขาไปจัดแจงเรื่องฟาร์มของเขาครับ แซฟเขาจะอยู่แต่ฟาร์มดูแลน้องหมาซะส่วนใหญ่ ดารินเฟชเชอร์ก็เดินทางมาตามนัด ดารินเข้ามาในช่วงเช้าเขาใช้เวลาอยู่กับบ๊อบบี้โจ รวมๆประมาณชั่วโมงเศษ จากนั้นก็จากไป การที่ดารินก้าวขาออกจากบ้านบ๊อบบี้โจเรื่องราวสุดสยองมันอยู่ภายใต้บ้านหลังนี้ครับดารินเธอได้ทิ้งมันไว้ แล้วกลับเอาบางอย่างออกไป
ต้อนรับคุณเข้าสู่ Cool Society นะครับ Cool Fahrenheit นะฮะ
ในวันเดียวกันครับวันที่สิบหก เบกกี้คนเป็นแม่ติดต่อบ๊อบบี้โจคนที่เป็นลูกสาวติดต่อไม่ได้ เบกกี้เธอแค่ต้องการจะไปเยี่ยมลูกเฉยๆเหตุการณ์ที่แม่มาหามันค่อนข้างที่จะปกติเวลามามันก็มีหลายแบบบอกก่อนไม่บอกก่อนมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ครั้งนี้เบกกี้ขับผ่านร้านผัดไทยก็นึกถึงลูกขึ้นมาไม่รู้ว่าลูกจะกินด้วยหรือเปล่า ก็มีการจับโทรศัพท์โทรถามลูกเอาด้วยกินด้วยเดี๋ยวแม่จะซื้อเข้าไปให้แต่บ๊อบบี้โจเขาไม่ได้รับโทรศัพท์แม่ก็อ่ะไม่เป็นไรงั้นก็ซื้อไปเผื่อซะเลย หลังจากที่ซื้อเสร็จก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้านลูกปกติครอบครัวเดียวกันก็เปิดประตูเข้าไปได้เองอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเคาะเรียกอะไรหรอกทันทีที่แม่เปิดเข้าไปปุ๊บถึงกับตกใจทันทีเลย ภาพที่มันยืนยันอยู่ตรงหน้าและมันเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงลูกไม่รับโทรศัพท์เธอได้นอนจมกองเลือดอยู่กลางบ้านครับ เลือดท่วมตัวอาบร่างเต็มไปหมด สิ่งที่คนเป็นแม่เห็นแล้วรับไม่ได้ท้องของเธอถูกระเบิดออกหลานวัยแปดเดือนที่อยู่ในท้องของคนเป็นลูกได้หายไป นี่มันอะไรวะ เธอร้องกรีดตกใจสุดขีดมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ เธอบอกกับตำรวจด้วยเสียงสั่นเครือเนี่ยเธอโทรไปด้วยร้องไห้ไปด้วยสิ่งที่มันเห็นอยู่ตรงหน้ามันเกินที่อธิบาย
Nodaway County nine one one, what is your emergency? My daughter's dead. What's wrong? She's laying on the ground everywhere.
You know, you're listening to a mother that has just found.
ตำรวจหลังจากที่ได้ทราบเรื่องราวครับก็รีบเข้ามาในที่เกิดเหตุ ภาพที่มันสยดสยองผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเธอถูกกรีดตรงท้องเอาลูกออกไป ตำรวจสังเกตไปเห็นรอยเลือดที่พื้นมีการตะกุยตะกายจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งประมาณสักสามเมตรเห็นจะได้ มันบ่งบอกได้ว่าเธอถูกทารุณถูกกระทำอย่างโหดร้าย บริเวณที่คอมีรอยรัด สันนิษฐานว่าไม่เชือกก็อะไรสักอย่างหนึ่งแต่มันบอกได้ว่าถูกมัดทบกันสองชั้น เออเหมือนเอาสิ่งสิ่งนั้นแหละพันรอบคอสองรอบ ตรงที่เท้าแล้วก็มือเธอมันพอที่จะบอกอะไรได้บางอย่าง เอาที่เท้าก่อนมีรอยเลือดตรงฝ่าเท้านะ ที่มือที่พื้นมีเส้นผมเป็นกระจุกหล่นเต็มไปหมด เส้นผมนั้นยืนยันชัดเจนเลยคงไม่ใช่เส้นผมเธอแน่ ผมเธอบ๊อบบี้โจที่เสียชีวิตไม่ใช่สีบลอนด์แต่ไอ้ที่ดึงออกมาเนี่ยเป็นสีบลอนด์ ตำรวจไปเจอมีดที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุปรากฏว่ามีดเล่มนี้มันเป็นมีดทำครัวที่อยู่ในบ้านเธอ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนี้ด้วย แต่ตอนนี้จำเป็นต้องพุ่งเป้าไปที่เด็กทารกก่อนเอาไปแบบเป็นๆหรือตายตอนนี้คือยังไม่รู้ ในเมื่อเด็กคนหนึ่งลืมตาออกมาดูโลกการหาคนหายก็เป็นแบบปกติเลยก็คือมีการลงทะเบียนแจ้งว่าคนหายเขาประเมินจากสภาพศพ คนที่เอาไปฆาตกรดูเหมือนมีความตั้งใจที่จะมาเอาเด็กมากกว่า มากกว่าที่จะมาฆ่าแม่ รอยแผลรอยมีดที่มันเกิดขึ้นไม่มีการแทงมั่วซั่วมีแค่การผ่าท้องเอาลูกออกไปแค่นั้นเลย เด็กรอดมันอาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยมันก็มีความหวังขึ้นมาบ้าง จากการสืบสวนถ้าถามว่าคดีนี้มันยากไหม
I could actually see dried blood and tissue in her cuticles and under her nails.
ตำรวจบอกว่า มันก็ไม่ได้ยาก
I was seeing
ทุกอย่างมันพุ่งเป้าไปที่คนคนเดียวไม่ว่าจะเป็นการติดต่อซื้อขายน้องหมาวันเวลาและสถานที่แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ทุกอย่างมันเป็นสิ่งสุดท้ายที่บ๊อบบี้โจได้ติดต่อกับดาริน ยังไงต่อ ตำรวจก็ตามสิครับ เห็นตำรวจบอกว่ามีการโทรศัพท์ไปที่ดารินแต่เธอไม่รับโทรศัพท์โทรเป็นสิบสาย แปลกประหลาดไหมในเมื่อถ้าบริสุทธิ์จริง คุณผู้ฟังคิดว่าไปถึงตำรวจเขาเจออะไร นี่คือภาพที่ตำรวจเห็น สามีภรรยาคู่หนึ่งกำลังยินดียินชอบกับทารกตัวน้อยๆที่กำลังเพิ่งคลอด ตำรวจถึงกับมองหน้ากันอึ้ง เฮ้ยอย่าบอกนะนายกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่าโบเก้ ฉันกำลังคิดว่ามันน่าจะใช่นะจ่าต้อย ถ้ามันเป็นอย่างที่คิดเด็กรอดแต่ในทางเดียวกันไอ้นี่แหละน่าจะเป็นคนทำ ตำรวจเขาก็มีการทักทายแสดงตัวผมเจ้าหน้าที่ตำรวจโบเก้นะครับมีรายงานมาว่าบางอย่างที่บ้านคุณนายมีความผิดปกติผมขออนุญาตตรวจสอบโปรดให้ความร่วมมือด้วย ลักษณะที่เธอเป็นไม่มีทีท่าว่าตกใจอะไรเลยว่ายังไงคะคุณตำรวจมาหาดิฉันมีอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงเรียบเฉยมาก ตำรวจก็มีการขอดูบัตรประจำตัวประชาชนสิ่งที่ปรากฏอย่างแรกเลยที่ไม่ตรงกับที่ทราบมาความเป็นจริงแล้วเธอไม่ได้ชื่อดารีนเธอชื่อว่าริซ่ามอนโกเมอรี่ เธออายุประมาณสามสิบหกปี ตำรวจก็สังเกตรูปร่างหน้าตาเธอเธอมีร่องรอยบาดแผลตามตัวตามใบหน้าเต็มไปหมด ที่สำคัญผมเธอสีบลอนด์ มีการซักประวัติถามที่มาของเด็กทารกที่เธออุ้มอยู่ สิ่งที่เห็นมันก็เห็นตัวแดงๆเพิ่งคลอดลิซ่าเธอมีคำตอบให้นะครับ ก็ลูกฉันไงคุณตำรวจก็ฉันอุ้มอยู่แล้วจะเป็นลูกใครแล้วที่เห็นตัวแดงๆเนี่ยก็ฉันเพิ่งคลอดเมื่อสองวันที่แล้วเอง คำกล่าวอ้างของเธอที่เธออ้างมันดูเหมือนว่ามันจะไปไม่สุดตำรวจเขาถามว่าคลอดโรงพยาบาลไหน เธอกลับอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งโบกมือชี้มงชี้ไม้ชี้ไปนู่นชี้ไปนี่ตำรวจบอกมึงเอาให้แน่ชี้ไปไหนเนี่ยมันคือที่ไหนไหนลองบอกสิ ก็โรงพยาบาลตรงนี้ไงเธออ้างชื่อโรงพยาบาลที่หนึ่งที่อยู่ใกล้บ้านตำรวจจับโทรศัพท์ตรวจสอบเดี๋ยวนั้นเลยก็เอาชื่อตามที่อยู่ชื่อจริงเธอนี่แหละถามเขาไป เขาบอกว่าไม่มีนะคะ เอาให้แน่ลิซ่ามันที่ไหนกันแน่ ตำรวจก็พยายามถามย้ำเค้นไปตอนนั้นเธอมีอาการลุกลี้ลุกลนเลิกลากเข้าไปละหันไปมองหน้าสามีทีหนึ่งมองหน้าตำรวจทีหนึ่งลิซ่าเดินเข้าไปใกล้ๆกระซิบกับตำรวจเออฉันบอกคุณตำรวจตอนนี้ไม่ได้ค่ะสามีอยู่ อะไรอีกวะ มึงมาแนวไหนอีกอะไรอีกวะ ให้สามีออกไปก่อนค่ะเดี๋ยวฉันจะบอก ในเมื่อเธอมาไม้นี้ก็ไปให้สุดตำรวจก็เชิญฝ่ายสามีออกไป เรื่องราวที่เธอบอกหลังจากนั้นมันกลับเปลี่ยนเธอบอกว่าจริงๆแล้วเธอคลอดลูกที่บ้านคลอดมาเมื่อสองวันก่อนแต่เธอโกหกสามีกลัวสามีตกใจ ก็เลยบอกว่าไปคลอดที่โรงพยาบาลก่อนนอกคุณตำรวจเด็กมันจะออกขึ้นมาแล้วฉันไปห้ามอะไรมันได้ล่ะฉันก็เลยคลอดตามธรรมชาติฉันคลอดอะไรเสร็จก็เอารกไปทิ้งในแม่น้ำเกรงว่าสามีเขาจะเข้ามาเห็นเอาเนี่ยสามีรู้แล้วมั้งตอนเนี้ยเดี๋ยวต้องโดนด่าแล้วเนี่ย ตำรวจอึ้งกับสิ่งที่เธอบอกถึงกับอมยิ้มในใจ นี่กูฟังเรื่องอะไรอยู่วะผู้ชนะสิบทิศอ่ะหรือว่าอะไรหนังจากจากวงวงในตอนเช้า ตำรวจทำอะไรไม่ถูก อย่างแรกที่จำเป็นต้องทำก่อนเลยต้องจับแยกคนเป็นแม่กับเด็กก่อน ก็เอ่ยบอกเขาคนเป็นแม่นั่นแหละจะแม่ปลอมแม่ทิพย์แม่จริงก็เถอะให้แพทย์ไปดูแลให้ก่อนอย่าไปว่ากันหลังจากนั้นก็คุมตัวเธอไปโรงพักมีการสอบสวนเธอต่อเค้นเอาความจริงให้ได้ ใช้เวลาสอบสวนอยู่ประมาณสองชั่วโมงตำรวจเขาคงมีวิธีพูดครับ ตำรวจได้เอารูปในที่เกิดเหตุให้เธอดูรูปศพของบ๊อบบี้โจมีดที่มันตกอยู่ในที่เกิดเหตุลิซ่าทันทีที่ได้เห็นหลักฐานพวกนั้นน้ำตาเธอไหลเลย ไหลพร้อมกับคำรับสารภาพแบบหมดเปลือก ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ฆาตกรที่ชื่อว่าลิซ่ามอนโกเมอรี่คลอดออกมาจากท้องแม่ แต่มันก็น่าเสียดายมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเป็นอยู่แล้วเลือกที่เกิดไม่ได้ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างอัปยศระยำใจหดหู่เหลือเกินคำพวกนี้ผมไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอ่ยคำไหนดีก็เลยขอใช้มันทั้งหมด มันเป็นมาตั้งแต่แม่เธอแล้วครับแม่เธอเป็นผู้หญิงบริการอ่าโสเภณีในขณะที่แม่เธอตั้งท้องเธออยู่คนเป็นแม่เขาได้ติดเหล้าอย่างรุนแรงถึงขั้นว่าเป็นแอลกอฮอลิซึม ลิซ่าเธอไม่รู้หรอกครับว่าคนไหนคือพ่อเธอ หลังจากที่ลืมตาออกมาจำความได้เธอบอกว่าที่เธอถูกบังคับให้เรียกคำว่าพ่อใช้กับผู้ชายแปลกหน้าไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คน วันนี้ลุงศักดิ์นะเรียกพ่อ ผ่านไปอีกสองอาทิตย์แม่บอกว่าคนนี้พ่อลูกชื่อนายาวเรียกพ่อคนนี้ดีกว่า แม่ของลิซ่าพยายามจะจับคนรวยไม่ต้องห่วงครับลิซ่าเธอมีพี่น้องเยอะแยะเธอไม่ได้เหงาแค่มันต่างพ่อแค่นั้นเอง ตอนนี้คุณผู้ฟังคิดว่าผมอาจจะเหมารวมอาชีพโสเภณีไม่ดีแบบนั้นแบบนี้ ฟังให้จบครับ มีเรื่องราวอะไรที่มันซ่อนอยู่ ด้วยในสิ่งที่ผมบอกไปแล้วว่าแม่เขาเป็นแบบนั้นการติดเหล้าของแม่คนที่เป็นแม่คนพอที่จะเข้าใจดีเวลาเรากินดื่มอะไรเข้าไปทุกอย่างในร่างกายเรามันจะถูกต่อสายตรงไปที่ลูกที่เขาเรียกว่าสายสะดือนะ แล้วแม่ดันติดเหล้าเข้าไปอีก แพทย์เขาได้ระบุออกมาว่าลิซ่าเกิดออกมาพร้อมความผิดปกติทางสมองก็เพราะผลมาจากคนเป็นแม่ทำพฤติกรรมแบบนั้น ออกมาก็มีอาการปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไม่เต็มเต็ง จนเธอโตมาได้อายุสิบสี่ปี แม่แม่ที่จับผู้ชายมาแล้วไม่ซ้ำหน้ามีพ่อเลี้ยงอยู่คนหนึ่งได้ล่วงละเมิดเธอตามข่าวบอกว่าหลายครั้งถึงขั้นที่เรียกว่าลิซ่าเนี่ยตกเป็นเมียน้อยของพ่อเลี้ยงคนนั้น ความอัปรีอัปยศมันอยู่ตรงนี้ แม่ของลิซ่าเขารับรู้มาโดยตลอดก็เห็นอยู่ด้วยกันเนี่ยเอาปืนจ่อหัวลูกขู่เลยนะมึงห้ามเอาไปบอกใครเด็ดขาดลิซ่า ความเลวร้ายที่ลิซ่าได้รับมันยังไม่หมด ลิซ่าเปรียบเสมือนบัตรเครดิต เวลาแม่ไปแปะที่ร้านขายของชำเอาลูกนี่แหละไปจ่ายแทนนับเป็นจำนวนครั้งมีหนำซ้ำบังคับให้ลูกค้าประเวณีเหมือนกับเธอ จากที่เธออายุสิบสี่เธอก็เริ่มทำมันไปเรื่อยๆไปจนถึงอายุสิบแปดมีการแต่งงาน ดูแบบนี้ลิซ่าเธอแต่งงานนะ แม่ของลิซ่าไปจับพ่อเลี้ยงคนหนึ่งได้พ่อเลี้ยงคนนี้รวยค่อนข้างมีตังค์ มันมีเรื่องบ้าบอเกิดขึ้นอีกแล้ว ลูกที่เป็นผู้ชายโตมากับพ่อเลี้ยงคนนี้โดยที่ลิซ่าไม่รู้มาก่อนอ้าวกูมีพี่น้องแต่เมื่อไหร่เนี่ยอายุไล่เลี่ยกับลิซ่าเลย จับลูกสองคนต่างพ่อแต่งงานกัน ดูไปแบบนั้น ก็เนี่ย แล้วไม่ให้ผมเรียกว่าครอบครัวอัปยศแล้วจะให้เรียกว่าอะไร ผู้ชายที่ลิซ่าแต่งงานด้วยชื่อว่าคลาวโบแมน แต่งงานอะไรเรียบร้อยเขาก็มีลูกด้วยกันถึงสี่คนสี่คนที่ใช้เวลาสี่ปีหัวปีท้ายปีเลยถ้ามันสามารถท้องซ้อนกันได้เธอท้องให้ไปแล้ว คลอดเสร็จก็ท้องใหม่เลยแม่ลิซ่าบอกว่าเดี๋ยวมึงหยุดก่อน นี่สี่ปีมึงมีลูกสี่คนห้าหกปีมึงไม่มีลูกห้าหกคนเหรอ แล้วมึงจะทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เหรอ มันไม่ใช่ละลิซ่ามึงมึงไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ย คนเป็นแม่เลยจับเธอทำหมัน แต่การหยุดท้องมันไม่ได้หยุดตามเธอไปนะ คุณผู้ฟังคงงงว่าผมหมายถึงอะไรก็เธอทำหมันแล้วเธอก็ต้องหยุดท้องสิแล้วเธอจะท้องได้ไงอีกอันนี้มันเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมอีกแล้ว มันเป็นโรคท้องทิพย์ครับ ทำเป็นเล่นไปตอนแรกผมก็ไม่เชื่อโรคนี้มีจริงๆโรคนี้มีชื่อว่าไซโดไซซิสเนี่ยมันอ่านว่าแบบนี้ครับ
Pseudocyesis.
ตามที่ผมหาข้อมูลเขาบอกไว้ว่ามันเป็นการท้องทิพย์ครับท้องหลอกข้างในไม่ได้มีลูกหรือว่าอะไรทั้งสิ้นหรอกเป็นการที่ตัวเองมโนขึ้นมา บางเว็บไซต์บอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดของคนที่เป็นโรคนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเกิดจากสภาพจิตใจเป็นหลัก โดยอาการทุกอย่างที่เป็นเหมือนกับคนที่ตั้งครรภ์เลยเหมือนยันประจำเดือนประจำเดือนก็ไม่มา มีการอาเจียนแพ้ท้องเกิดขึ้นร่วมด้วย คนที่เป็นก็เลยเชื่อว่าตัวเองท้องจริงๆแล้วโรคนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นล่ะ ตามรายงานบอกว่าเธอท้องทิพย์มาหลายครั้งแต่มันก็จบตรงที่ว่าเธอเอาลูกออกเธอแท้งมัน ในเมื่อทุกครั้งท้องมันมโนขึ้นมาแท้งมันก็เหมือนกันแท้งมโนตามกันไป แต่ครั้งนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังมันค่อนข้างสำคัญกับชีวิตเธอ คนที่ชื่อคลาวที่เป็นลูกพี่ลูกน้องแต่งงานด้วยกันลิซ่าเธอได้หย่าร้างกับเขา เหตุผลเนื่องจากคลาวเขาติดคุกข้อหาไปล่วงละเมิดไปทำอนาจารเด็กคนอื่น หลังจากที่ติดคุกไปเธอก็ว่าง ก่อนนั้นเมื่อผัวไม่อยู่แล้วจะไปท้องกับใครทีนี้ เธอไม่อยากจะปล่อยให้มันว่างครับเธอก็เลยไปหาสามีใหม่ก็ไปเจอสามีคนปัจจุบันนี่แหละมีชื่อว่าเควินมอนโกเมอรี่ ลิซ่าเธอมาอยู่กับเควินก็หอบลูกมาได้สองคนแบ่งกันกับสามีเก่าคนละครึ่งแต่สามีเก่าเขาไม่ยอมครับคลาวบอกว่าถ้าลูกอยู่ที่เธอต้องตกเป็นอันตรายแน่เธอโรคจิต มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา ในระหว่างที่ดำเนินคดีกันอยู่ลิซ่ากับเควินเขาก็มีชีวิตใหม่ ลิซ่าเขาได้มาโกหกกับเควินว่าเขาสามารถมีลูกกับเควินได้นี่คือประเด็นสำคัญ ทั้งๆที่เธอทำหมันแล้วนะ เคยโกหกเควินมารอบหนึ่งตอนนั้นบอกว่าท้องแฝดไปไปมามาหาเด็กมาแบบนี้ไม่ได้เธอก็เลยอ้างกับเควินว่าแท้งซะแล้ว คิดดูครับเธอมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นนะที่จะหาเด็กตัวแดงๆแล้วอ้างว่าเป็นลูกของเธอ หลังจากที่แท้งเสร็จในครั้งนั้นเธอก็อ้างว่าท้องใหม่ตามข่าวบอกว่าดูเหมือนว่าจะเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้า ลิซ่าอย่างที่รู้กันเธอก็เข้ากลุ่มไปในกลุ่มมา การที่เธอเข้ากลุ่มนักวิชาการเขาสันนิษฐานว่าเธอเล็งคนคนหนึ่งไว้แล้วและคนคนนั้นตอนนั้นท้องอยู่ประมาณสักห้าเดือน มันไปตรงกับที่ลิซ่าเข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มกลุ่มของบ๊อบบี้โจเจ้าของฟาร์ม เขาเข้าไปสิงได้สามเดือนบ๊อบบี้โจเขาตั้งครรภ์อยู่มันไม่ได้หาคนท้องกันง่ายๆนะ ดูความสามารถของการรอคอยครับรอได้ถึงสามเดือนเนี่ย บ๊อบบี้โจฝั่งนี้เวลาเขาทำอะไรเขาก็แสดงบอกหมดเช่นว่าตอนนี้ท้องกี่เดือนอัปเดตอาการวันนี้หมอนัดนะไม่สามารถติดต่อซื้อขายน้องหมาได้มาพรุ่งนี้ก็แล้วกันมีการเคลื่อนไหวบอก เอฟ ซี อยู่ตลอด รูปภาพบางรูปที่เขาอัปเดตเกี่ยวกับการไปตรวจลิซ่ามีการขโมยรูปนั้นไปอวดเควินด้วย สามีก็ปรบมือดีใจเย่เย่เย่เมียท้องแล้วเมียท้องแล้วกูจะมีลูกกับเขาสักทีเว้ย เหมือนกับคนโง่คนหนึ่ง เฝ้ามาเรื่อยๆมาจนถึงวันที่เกิดเหตุรับรู้มาแล้วว่าบ๊อบบี้โจใกล้ถึงกำหนดคลอด กำหนดคลอดมันมกราลิซ่าเธอยังรู้นะ ย้อนกลับไปเดือนหนึ่งนี่มันเป็นคำรับสารภาพที่ออกจากปากเธอเองและมันชวนที่จะสยดสยองเหลือเกิน เธอบอกว่าเธอได้หาข้อมูลในการทำคลอดในอินเทอร์เน็ต คลอดเองคลอดตามธรรมชาติไปจนถึงการผ่าทำคลอด ตอนปีสี่เจ็ดคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูครับ การหาวิดีโอการทำคลอดในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันยากขนาดไหน มันเป็นภาพมันเป็นบทความซะส่วนใหญ่ เอาล่ะมันอาจจะมีบ้างแต่มันคงไม่ได้หาง่ายเหมือนกับการเต้นเหมือนกับการดูหนังดูอย่างอื่น เอาอย่างนี้ดีกว่า รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เธอบอกกับตำรวจ มันก็ไม่ได้ยาก เธอใช้เวลาศึกษาอยู่ประมาณเดือนกว่าๆมันก็ถึงเวลาปฏิบัติจริงๆตามที่คุณผู้ฟังได้ยินกันมาแล้วว่ามีการนัดแนะซื้อขายน้องหมากันมันเป็นเพียงบทละครที่เธออ้างก็เท่านั้นเหตุผลมันแค่ต้องการไปที่บ้านของบ๊อบบี้แล้วให้บ๊อบบี้ตายใจ เธอรู้เวลารู้หมดทุกอย่างว่าเวลานี้ที่มาเนี่ยแซฟเขาไม่อยู่แล้วก็ตั้งใจมาแล้วด้วยถ้ามาแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเธอก็จะกลับแล้วค่อยนัดวันกันใหม่ นั่นมันแปลว่าอะไร หมายความว่าไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้วันมะรืนก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวันไหนลูกที่อยู่ในท้องบ๊อบบี้มันก็ต้องเป็นของฉันอยู่ดี ในกระเป๋าเธอมีผ้าก๊อซผ้าอ้อมกรรไกรแล้วก็มีดผ่าตัด แต่กลับมีบางอย่างที่ผมรู้มาแล้วก็แพทย์คงไม่ได้ใช้แน่ถ้าแพทย์คนไหนใช้ก็พิมพ์บอกกันมาได้ เชือก เธอเตรียมมันไปด้วย เธอบอกกับตำรวจว่าหลังจากที่บ๊อบบี้โจเปิดประตูให้บ๊อบบี้โจก็เดินหันหลังไปเธอหยิบเชือกคล้องคอทันทีคล้องจากด้านหลัง ในขณะที่รัดอยู่กระซิบข้างหูของบ๊อบบี้ลูกของเธอฉันขอนะ ทุกอย่างมันดูเลือดเย็น เธอเล่าไปเธอก็ร้องไห้ไปเธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าเลยการที่คนคนหนึ่งบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะฆ่ามันมันไม่สามารถเป็นไปได้เลยไม่สอดคล้องกับสิ่งที่มันจะเป็นไปได้อยู่แล้วไม่มีใครให้ลูกของตัวเองไปอย่างแน่นอน แล้วยิ่งลูกกูมันอยู่ในท้องกูอีกมึงจะเอาไปมึงก็ต้องมาฆ่ากูก่อนก็กูไม่ยอมมึงจะเอาไปได้ไงล่ะ ถูกไหม มันก็ต้องตายอย่างเดียวอยู่แล้วเธอรัดคอสองทบแน่นเลยบ๊อบบี้โจหมดสติเธอเปิดกระเป๋าดูอ้าว ลืมเอามีดมา ชิบหายแล้วกูลืมเอามีดมาเออไม่เป็นไรเหมือนกันมีดเล่มไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละเธอลองเดินไปที่ห้องครัวดูก็เห็นมีดตามรูปเลยใช้มีดเล่มนี้ทำการผ่าตัด ในขณะที่กระทำอยู่ผ่าอยู่ดันเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ๊อบบี้โจเธอยังไม่ตายครับเธอร้องกรี๊ดเลย เอามือจิกผมพยายามดึงพยายามกระชากที่จะลุกขึ้น เธอบอกว่าตอนแรกเธอไม่ได้ทำอะไรนะเธอแค่บอกกับบ๊อบบี้เฉยๆว่าอย่าร้องแต่ใกล้จะทำเสร็จแล้วเนี่ย แล้วผมไม่อยากจะคิดครับว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน เอาเป็นว่าสู้กันจนหมดแรงประมาณสักห้านาทีนะเสียงร้องมันค่อยๆเบาลงไปเอง ลิซ่าบอกว่าเธอก็ทำต่อเป้าหมายไม่ใช่คนเป็นแม่ซะหน่อยลูก เธอใช้เวลาทำคลอดทั้งหมดประมาณยี่สิบห้านาทีตัดสายสะดืออะไรเสร็จห่อผ้าอ้อมเรียบร้อยจากนั้นก็ขับรถออกมาตามปกติ เอาทารกแรกเกิดที่เป็นเพศหญิงเอาไปอวดเควิน มีการขับรถลาดตระเวนออกไปบอกญาติคนนู้นคนนี้ว่าเธอคลอดลูกแล้วจริงๆสิ่งที่เธอทำนอกจากที่เธอจะได้ลูกมาอวดเควินแล้วเพื่อต้องการยืนยันกับสามีคนเก่าที่เกิดปัญหาฟ้องร้องกัน สิ่งที่เธอทำเหมือนกับว่าเธอภูมิใจกับมันไอ้ที่มึงบอกว่ากูเป็นหมันกูไม่สามารถมีลูกกับใครได้ เห็นหรือยังล่ะว่ากูมีลูกได้กูไม่ได้ท้องทิพย์เฮ้ย กูมีลูกจริงๆกลับมาดูที่บ๊อบบี้โจ แพทย์ระบุว่าเธอเสียชีวิตจากการเสียเลือดไม่ได้เสียชีวิตจากการรัดคอ คุณผู้ฟังก็ได้จะรับรู้ถึงความเจ็บปวดนั้นได้ เอาล่ะนะเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆเหตุการณ์เนี้ยศาลตัดสินสั่งประหารชีวิตเธอ คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าเคสนี้เขาประหารจริงๆเนี่ย เธอถูกประหารตามเวลาท้องถิ่นประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบสามมกราคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลิซ่ามอนโกเมอรี่เสียชีวิตด้วยวัยห้าสิบสามปีถูกประหารด้วยการฉีดยาครับ คุณผู้ฟังมีความรู้สึกยังไงกับคดีนี้กันครับ เสียชีวิตเหมือนกันความทรมานมันต่างกัน คุณผู้ฟังคิดแบบไหนก็อย่าลืมบอกผมใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับกับ pod cast hongjor เรื่องหลอน